นี่ครับบรรยากาศย่างกลับมาครับพี่น้อง หลังจากไปย่างรอบเกาะแล้ว คนกำลัง ทยอยมา คนกำลังทยอยทยอยมาพี่น้อง เมื่อยเอเลี่ยเด้อพี่น้องไอ้ย่าง มวนใกล้ๆเนาะพี่น้อง ปวดขา <laughs> อ๋อ ใกล้ฮอดละสู้ๆ ก็ท่าเรือแล้ว นี่เขากำลัง ปั่นจักรยานมาคือกัน นะพี่น้อง ไปแต่หนทางดีแล้วพี่น้อง ขึ้นไปเทิงพุ่นมีแต่ทาง ขรุขระทาง ก้อนหินนะพี่น้อง ป่าไม้ ป่าไม้ป่าไหลอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เขียวชอุ่ม ย่างมาสองคน <laughs> เมื่อยแอแลสิน ไกลแล้วไกลหอดละอีกเส้นหนึ่ง ทาง รถรถรถจักรยานมา บ่ได้เซารถจักรยานพี่น้องเอ้ยอยากออกกำลังกายเพราะว่า ย่างขาลา พี่น้อง ป่าไม้ป่าไหล ฝนตกไปว่าหันนี่พี่น้อง แสดงว่าทางนี้ฝนตกแห้งอยู่นี่ นี่ครับ ย่างเดิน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 
ขนาดใหญ่มากเลยบาทเนี่ย
มาหลายแล้วครับพี่นะ
ท่องเที่ยว
มีคนนำทางครับ บรรยากาศ คนก็มาเที่ยวกันนะย่างมาเต็มเลย มีคนอยู่อยู่ได้นี่ บ้านเก่าเขาครับพี่น้อง ถ้ามันบ้านเฮากัน บ้านบ้านผีสิงว่าเลย <laughs> เฮ้ยเห็นขาขาวๆแบบแบบ ผู้ใด โอ้เขาเจ้าบ้านเขาเจ้า
โอ้ฝรั่ง
เฮาอันเฮ้ยยัง
ลิงลิงลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเนี่ย
มังคีมังคี ลิงลิง ลิงมากวนมาเงาะอยู่หัน นี่ทั้งหัวเฮานี่อีกอ่ะเพื่อมันเห็นของเฮามันสิมามั่วกระเป๋าเฮาได้นี่ไปไป ไว้ลูกน้อย <laughs> ตัวนี้น้อยก็มี
ลิงที่นี่มันย่านคนดอก
ฮะ
ลิงที่นี่มันย่านคน
ตัวนี้น้อย <laughs> สวยนะ ฮะ เบิ่งบรรยากาศป่าไม้พี่น้อง อุดมสมบูรณ์อยู่ ช่วงนี้ฝนตก ฝูงลิงครับพี่น้องว่าครับ อันนี้ก็พอไว้สำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ